เสียงเพลงดังดังอยู่หน้าเวที ม่วนคักอีหลีจนขี้ฝุ่นไงกุม เสียหน้าหานบ่มีแต่พวกสาวหนุ่ม บัดนี้มาเป็นกลุ่มบ่จักลูกไผเมียไผ คันได้เต้นจนขี้ฝุ่นไงงอง จักโหจักฮ้องขอแต่เพลง
พิเศษ ในงานมื้อนี้นี่พวกเราก็
เพิ่น
จะเกิดขึ้นบ่ได้ถ้าบ่มีทีมงาน จากบริษัท DSP เนาะ Innovation จากประเทศไทยเนาะซึ่งนำทีมโดยคุณปิยะเนาะซึ่งมันอยู่ทางด้านหลังเนาะ และที่ขาดบ่ได้ก็คือ พิธีกรชื่อดังแล้วก็เป็นดาราประจำคณะก็คือคุณกล้วยเนาะ แล้วก็คนอื่นๆที่ในทีมงานของเพิ่นเนาะซึ่งว่า ได้ให้เกียรติมาช่วยงานในมื้อนี้ อย่างสั้นแล้วเพื่อประหยัดเวลาเนาะให้เวลาวาระพวกเรานี่ไปตาม วาระที่กำหนดเมียนหันเนาะก็ขอเชิญคุณกล้วยเนาะได้ให้เกียรติบรรยายในหัวข้อที่ ได้ระบุเมียนนี้เนาะขอเชิญเนาะโดยเฉพาะเป็นการเฮ็ดเกษตรแบบอินทรีย์เพื่อปลอดสารพิษเนาะขอเชิญ
สบายดี สบายดี นะครับมื้อนี้ก็รู้สึกว่าได้เป็นเกียรตินะครับสำหรับตัวผมและก็ในนามของบริษัท DSP หลายๆนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมาเว้านะครับมาจ่าให้พี่น้องชาวลาวเฮาได้ฟังนะครับเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตรแนวทางใหม่นะครับจริงๆแล้วนะครับการเฮ็ดเกษตรนะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับพี่น้องอาจจะชินกับการเฮ็ดเกษตรแบบเก่าแบบดั้งเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่พี่น้องสิได้ฟังแล้วก็สิได้รับรู้จาก ต่อจากนี้ไปนี่คือการเฮ็ดเกษตรแบบใหม่นะครับตอนนี้เฮาเฮ็ดเกษตรบ่มีผู้ใดถูกบ่มีผู้ใดผิดนะครับแต่ว่าเฮาเฮ็ดเกษตรก็บ่ต่างจากการที่เฮาไปออกจากบ้านไปเฮ็ดงานมาเพื่อต้องการให้ได้มาซึ่งนะครับเงินนั่นเองแต่ว่าเฮ็ดซุมื้อนี้เฮ็ดไปมันทางนำไปแย่ไปหน้านะครับเฮาสิมาคอยศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับบ่แม่นว่ามื้อนี้มาเฮ็ดอยากให้พี่น้องทุกคนที่มานั่งฟังอยู่นี่ต้องเฮ็ดตาม DSP เด้ครับต้องเฮ็ดตาม บริษัทนะครับมินแอนเมของลาวบ่แม่นเด้ครับแต่ว่าอยากให้พี่น้องฟังแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ นะครับกับชีวิตประจำวันสำหรับคนที่เฮ็ดเกษตรสำหรับผู้ที่บ่ได้เฮ็ดเกษตรนะครับได้มีโอกาสได้ไปพบปะกับพี่น้องก็อยากให้ไปเว้าต่อไปบอกต่อนะครับเพื่อได้เป็นการเอาบุญนำกันนะครับถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับไปพร้อมๆกันนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่อันนี้ก็คือในส่วนของโลโก้ของบริษัทที่อยู่ทางไทยนะครับชื่อบริษัท DSP Innovation Group นะครับส่วนที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างล่างนี่นะครับนี่ก็คือ Safety Farm นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่บริษัท DSP ของเราเนี่ยนะครับตั้งใจหลายๆว่าอยากเฮ็ดนะครับเพื่อหยังครับ เพื่ออยากให้ ผู้บริโภคหรือว่าประชาชนเนี่ยนะครับได้บริโภคตั้งแต่ผักที่มันปลอดสารพิษผลไม้ที่มันปลอดสารพิษข้าวที่มันปลอดสารพิษอีหลีนะครับแต่ทุกมื้อนี้นี่นะครับสิ่งที่พี่น้องเขากินอยู่หรือว่ารับประทานเข้าไปบ่ว่าจะเป็นพืชผักข้าวนะครับพี่น้องล้วนแล้วแต่รับสารพิษเข้าไปทั้งนั้นเองนะครับ สมัยก่อนพอเฮ็ดนาบ่ครับเฮ็ดนาคือกันบ่ สมัยก่อนพอได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่ตั้งแต่พอเป็นบ่าว เคยได้ใส่แต่ธรรมศาสตร์แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ใส่เคมีบ่ได้บ่ได้เกี่ยว นะครับนี่แหละกลายเป็น สมัยก่อนน่ะบ่ได้ใส่แต่ว่าณปัจจุบันนี้ต้องมาใส่แล้วต้องหันมาใส่เคมีกันเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น นะครับนี่แหละครับสิ่งที่ใส่เคมีเพิ่มมากขึ้นผลกระทบมีอยู่3ข้อ4ข้อ นะครับข้อที่1นะครับระดับหน้าดินสูงขึ้นและก็แน่นมากกว่าเก่าเดี๋ยวผมสิคอยบรรยายว่ามันสูงขึ้นได้จังใดนะครับ2นะครับทำให้ดินเปรี้ยวดินเป็นกรดก็คือมีค่า pH ที่มันต่ำกว่า5ลงมาอีก นะครับ แล้วก็3เกิดสารในไตนี่สารนี่อันตรายอีหลี มันเกิดขึ้นได้จังใดนี่แหละสารก่อมะเร็งเลยประเทศไทยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับช่วงหนึ่งมีการประกาศลงในทางอินเทอร์เน็ตเลยบอกว่า น้ำที่เกิดจากการชาล่างนะครับลงแม่น้ำลำคลองของกาญจนบุรีห้ามใส่มาอุปโภคบริโภคเด็ดขาดเพราะว่ามีสารในไตในเตสารก่อมะเร็ง นะครับเนื่องจากว่าแถวกาญจนบุรีปลูกอ้อยนะครับปลูกอ้อยหลายไร่หนึ่งใส่ปุ๋ยทีละ3 สอบ 4 สอบ นะครับมันหนักนะครับเพราะนั้นแล้วมีการประกาศห้ามนะครับว่าให้เอาน้ำนะครับมาในใส่ในครัวเรือนเลยนะครับนี่เป็นข้อมูลที่น่าตกใจแต่กับ การนำมาบอกพี่น้องเกษตรกรมันหน่อยนะครับถ้าคนบ่ฮู้จักไอทีบ่หยังก็บ่สามารถที่สิได้ข้อมูลตรงนี้มานะครับเอาละครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนี่เฮ็ดให้กลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ลดหน่อยถอยลงและแต่เฮ็ดให้กลุ่มจุลินทรีย์ที่บ่มีประโยชน์ในดินกลับเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คือผลกระทบของการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับจากปกติแล้วสมัยพ่อสมัยแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดนามานี่เขาเอิ้นว่าสั้นนาดินเดิมหรือชั้นอินทรีย์นะครับลึกจากพื้นดินลงไปประมาณบ่เกิน50เซนนะครับถ้าเกินไปนั่นก็กลายเป็นดินสั้นไม่ไปแล้ว นะครับแต่ดินสั้นดินเดิมเนี่ยมันจะมีกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่คอยผลิตธาตุอาหารให้พืชเราได้กินนะครับ ใส่ระบบนิเวศที่ซอยใส่ออกซิเจนในดินนะครับเกิดการขยายตัวเกิดการสร้างสปอร์ใหม่ของกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินแต่ว่าณปัจจุบันนี้สร้างบ่ได้แล้วครับเพราะหยังเพราะว่า มีสันดินไม้41ตันมังหันที่ผมบอกถึง มันขึ้นมาใหม่ ปกติแล้วแค่ที่ต้นเขาต้นนี้สิมาปลูกอยู่นี่ ปีนี้เขาต้องขึ้นมาปลูกพี่ เพราะการเอา41ตันนั่นแหละไปใส่ให้หน้าห้อง เมื่อรากมันแก่นเมื่อดินแก่นหากว่าอยากเดินหาอาหารบ่ได้ มันก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดให้เขาเฮาได้ผลผลิตได้เต็มที่ พืชผลเฮาเฮ็ดผลผลิตได้เต็มที่คือจังคนเฮาคือกัน เจ็บปากกินเขาบ่ได้ ก็ต้องให้อาหารทางสายยางแทนเจ็บคอกินบ่ได้ยำบ่ได้นี่คือกันครับสังเกตเขาทุกมื้อนี้ถ้าเป็นหน้าว่านหรือว่าหน้าดำหลังจากดำไปแล้ว 20-30 มื้อไปดึงหากมาเบิ่งเลยครับถอนหากมาเบิ่งเลยหากจะน้อย สิต่างจากอดีตมากๆเลยต่างจากสมัยก่อนหลาย นะครับ
วันนี้วิสัยทัศน์ของพวกเราเนาะหมายความมุมมองของพวกเรา ความคิดของพวกเราคิดอะไร อันนึงพวกเรานำเสนอนวัตกรรมใหม่แห่งวงการเกษตร และความงามสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติ 100% ในอนาคตนี่บ่เฉพาะแต่สมุนไพรเรื่องการเกษตรอย่างเดียวเพราะเรายัง จะเห็นสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับความงามเป็นต้นแม่นหลายๆอันที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ซึ่งว่าพวกเราจะบ่ขอละเอ่ยรายละเอียดเทื่ออยู่นี่ ซึ่งพวกเราอยู่ในขั้นตอนการทดลองใช้อยู่ สร้างให้ประเทศลาวกลายประเทศกสิกรรมอินทรีย์อันนี้เป็นความคิดของพวกเราพวกเราคิดใหญ่ก็จริง อาจจะเฮ็ดได้ใน5 ปี 10 ปี 20 ปีข้างหน้า แต่ว่าอันนี้เป็นความคิดที่พวกเราอยากเฮ็ดพวกเรา อยากให้ประเทศลาวกลายเป็นประเทศที่ปลอดสารพิษ เพิ่มคุณค่าผลผลิตภัณฑ์กสิกรรมของเราให้สามารถส่งขายได้ทั่วโลก
ก็ดีก่อนที่บ่ใส่อยู่แต่ว่าเข้ามันร้อนดีก็แต่ว่านาให้ผลนาตีนบ้านเนาะให้ที่ตีนบ้านแท้ๆเลยบ่ได้ซีด ก็ซีดในโตที่ปักขึ้นมาเอาเอ็ดนาให้เดียวเอ็ดเพลอขึ้นมา เครื่องนึงมันงามแล้วเครื่องนึงที่ตีนบ้านเนาะเครื่องที่ปักดินขึ้นมาตีนบ้านนี่แล้ว บ้านฉีดตัวนั้นวันนี้นะฉีดตามคำแนะนำของเพิ่นนะ3 เทื่อ ก็ถือว่าเดี๋ยวเบิ่งเข้าก็คือว่าร้อนดี คือว่าได้หลายคนที่เขาบริสุทธิ์เนาะ
มาใส่ตัวนี้นี่ หูของมันสีของมันจะใส ใสขึ้นก่อนจากแต่ก่อนนั้น แต่ว่าเรื่องการชั่งน้ำหนักนี่เฮาก็บ่ได้จับมาชั่งเบิ่งเดือนนี้นะแต่ว่าการเจริญเติบโตมันก็ถือว่า แม่น แตกต่างในหั้นแหละนี่นะแตกต่างจากอันนั้นเนาะแต่ว่าเฮาใช้คุมื้อนี้เฮาการนำใช้อาหารในการเลี้ยงหมูหันเฮาก็บ่ได้ใช้อาหารสดแต่ว่าเฮาใช้อาหารผสมที่ว่าเฮาได้คิดค้นขึ้นมาจากสูตรของอัน อาหารนั้นเนาะ ได้มาผสมเอา เดี๋ยวนี้เฮาเฮ็ดเฮาเกลือຫັ້น แต่ว่ามันก็จะแตกต่างกับผู้ที่ว่าใช้อาหารสด อาหารที่ว่าสำเร็จรูปนี่มันก็เป็นแนวหนึ่ง ใส่อาหารแนวนี้มันจะเป็นแนวหนึ่ง มันจะบ่คือกันเนาะ อันนี้นะ อันนี้นี่แล้วแต่ความชินเคยของไผของมัน เฮาเฮ็ดตัวนี้นี่เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงหมูนี่ ในการที่ว่าเฮาผสมอาหารเองนี่นะ มันก็เป็นการประหยัดต้นทุนลง และก็ได้ใช้ตัวนี้ก็ไปใช้นี่ ถือว่าหมูมันก็กินเนื้อดี แล้วบัดนี้นี่คันสิเว้าถึง อัน สิ่งเศษเหลือของหมูหัน มันก็กลิ่นของมันนี่มันก็จะบ่ค่อยมีกลิ่นคือแต่ก่อน ครับแต่ก่อนเฮาใส่อาหารสดนี่มันกลิ่นนี่มันจะสูง แต่ว่าอันนี้นี่กลิ่นมันจะบ่ค่อยมี คือ เฮาใส่อันนั้นเนาะ แล้วบัดนี้นี่ แล้วอันนั้นเกี่ยวกับอันน่ะที่ว่าใส่กับอันน่ะต้นไม้ดอกไม้นะ อันนั้นที่ว่าเพิ่นได้เอาไปฉีดให้เบิ่งนั้น ได้ฉีดตามคำแนะนำของเพิ่น เดี๋ยวนี้นะ ถือว่าแล้วก็ได้เอาไปทดลองนำพี่น้องข้างเคียงนั้น ที่ว่าให้เขาเจ้าไปใช้ เขาเจ้าก็ เฮ็ดอัน ดอกไม้นะ อยู่นำบ้านนำเรือน คือว่าเป็นสวนน้อยหนึ่งเลย ที่ว่าเขามักปลูกดอกไม้ว่านะ เขาเจ้าได้เอาให้เขาเจ้าฉีด ฉีดแล้วเขาเจ้าก็เห็นว่ามาเบิ่งดอกไม้เฮาแตกต่าง ว่ามันจะเขียว มันจะใบมันจะเหลือง
คือท่าเต้นแบบฮุบพึก เด้อนางเด้อ จึกจึก นี่แหละเพิ่นมักหลาย